ดีฮะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซูเปอร์แฟรงค์อาฮา จะเป็นยังไงถ้าหมากับลูกพี่เข้าไปสำรวจในบ้านที่เขาว่ากันว่ามันมีอะไรแปลกๆ เหมือนว่าเขาจะเป็นบ้านของพี่น้องสองคนที่ชอบทำการทดลองอะไรแปลกๆกับสัตว์ในไร่ในนาจนมันออกมาเป็นสัตว์ประหลาดอะเฮ้ย husky กับพี่ร็อคเนี่ยเชี่ยวชาญเรื่องชาวบ้านอยู่แล้วเราชำนาญกับการอยากรู้อยากเห็นเรื่องชาวบ้าน ไปดูกันดีกว่าว่าเราจะหาคำตอบจากเหตุการณ์น่ากลัวนี้ได้หรือเปล่าหรือเราจะโดนจับตัวไป Let's go โอ้ยพี่ร็อค
เฮ้ยบางก็ ทำไมที่นี่เป็นบรรยากาศวังเวงกางเกงรัดติ้วอีกแล้ว
เขาว่ากันว่าที่เนี่ยมันมีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นเราต้องมาสืบสวนสอบสวนตามสไตล์หมาแล้วก็ลูกกระจอกขี้เสือกเอ้ยขี้เสลอพี่เหรอ
ดูมันเป็นหน้าที่ของคุณตำรวจไหมเกี่ยวอะไรกับเราอ่ะ
เฮ้ยหมาอยากรู้อยากลองพี่เหรอ
ไปก็ไปว่าแต่ไปทางไหนอ่ะ
หมาก็ไม่รู้ นี่เลยลูกพี่เขาว่ากันว่าเราต้องไปตามทางนี่แหละลูกพี่ขับดีๆไม่จับพวงมาลัยเหรอ
husky แล้วแกเปิดวิทยุช่องอะไรวะเนี่ยนี่เป็น The Ghost Radio เปล่าแต่มันวังเวงกางเกงรัดติ้ว
ใช่เลยหมาชอบฟังไปแล้วฟังแล้วก็กลัว
อุ๊ยเหมือนจะมีฟ้าแลบฟ้าร้อง
แล้วก็วิ่งข้างหน้ามีปอสระอายป้าย
ป้ายบอกว่าทางตันทางตันกันเราต้องเลี้ยวหลบแล้วกันเลี้ยวไปทางขวาฮาเฮ
ทางตันมีไว้พุ่งชนนะพี่เหรอ
<laughs> ชนไปคนเดียวแล้วกันแก
ไม่ได้เหรอ
ไม่เอาเดี๋ยวเกิดอุบัติเหตุ
ชับบี้เบบี้ภูมิใจเสนอ
หมาโง่แกเปิดช่องอะไรไว้เนี่ยทำไมเพลงมันด้องด่องจังเลย
นั่นสิฮะทำไม The Ghost Radio เพลงมันติ่งตองเอ้ยมาเห็นเงาตัวอะไรไม่รู้
น้องหมูทำไมขามันเป็น
ทำไมขาเป็นมือ
มือคนละหันมาช้าๆอย่างนี้ด้วยอย่างกระดังสยองขวัญ
หน้าเหมือนพี่เราเลย
ไอ้หมังเดี๋ยวให้มาขับเองนะ
ลูก ก็ไม่มีเงาใครมา
พี่ชายครับมาขอรถเรามีอะไรครับผมจะถามทางหน่อยครับพี่ชายแถวเนี้ยมันจะไปทาง ซุป
No
โรงฆ่าสัตว์หรรษาให้เสียงภาษาไทยโดยลูกกระจอกพี่ร็อค
ทำไมเนื้อนี่มันแข็งจังเลยวะ แกให้มันกินอะไรวะ
ไก่พวกที่มันโบกรถอาทิตย์ที่แล้วไง
ไหนดูสิใครเนี่ยสุดท้ายก็ตื่นจนได้นะ นึกว่าจะตายไปซะแล้ว ยินดีก็ต้อนรับเข้าสู่คอตตอนวูดฟาร์ม
หน้านี่มันเป็นอะไรวะ
วิลเลียม มีมารยาทต่อหน้าแขกหน่อยได้ไหม
แกทำตัวมันนี่งั่งเลยแจ็คสัน
You were brought here tonight for a special reason.
พวกแกถูกพาตัวที่นี่ เพื่อเหตุผลพิเศษ
The Lord wants us to show everyone our gift.
พระเจ้าต้องการให้เราโชว์ของขวัญของพวกเรา
We cannot disappoint the Lord.
และเราจะไม่ทำให้ท่านผิดหวัง
This little piggy was very naughty,
ไอ้เจ้าหมูตัว นี้มันซุกซนเหลือเกิน
getting loose and scaring you out there on the...
ออกไปเตะๆที่ถนนแต่ตอนนี้นะ
But don't worry,
มันกลับมาที่บ้านแล้ว
he's getting a brand new home.
โอ้โนหมูมันลุกกลับขึ้นมาพี่ล็อก
แล้วทำไมขามันเป็นอย่างนั้นวะ
หน้ามันเหมือนพี่ล็อกอีกแล้ว
หมายว่ามันดมแกมันดมแกมันดมแก
จะโดม husky มันจะกระจี
กิน husky ไปแล้วแล้วปล่อยผมไปแต่
ลูกพี่หมาแอบตดมันจะได้กินเปล่า
งั้นจะไปจับไอ้หมูตัวนี้ก่อนนะ
มียกมีดมาขู่ด้วย husky เขาจะไปทำอะไรวะ
เขาจะเอาไปทำยำๆแล้วหมูสับเปล่า เราทำไงดีเราหาที่โกยไหมพี่เหรอ
เรียกแก๊ปไบค์เรียกแก๊ปคากลับบ้านดีกว่า husky
หมาไม่อยากเป็นเหมือนไอ้หมูตัวนั้นน่ะ
งั้นออกตะปูโอ้ออกไม่ได้มันชันน่ะ
มันล็อกพี่เหรอ คุยขยะไหมพี่ล็อกเนี่ย อีเหม็นเหมือนมันตูดพี่ล็อกเลย
เฮ้ย husky ตอนนี้มียาธาตุน้ำเขียวอยู่
ใช่ลูกพี่มาเจอเลยในนี้
อะไรอะอะไรอะอะไรอะ
หนูตัวเย่
<laughs> มีประโยชน์ไหม husky มียาธาตุน้ำเขียวฉันให้แกเก็บไว้แล้วกันเพราะแกได้ซุ่มซ่ามกว่าฉัน
เอาไว้ปาดป้ายเอาไว้รักษาตัวเอง
เฮ้ยตรงนี้เขาเขียนว่า reach inside เฮ้ยให้เอื้อมเข้าไปในรูเนี่ยเหรอไม่เอาอะ husky แกหางยาวเอาหางเข้าไปดิ
เฮ้ยเป่ายิงจูบ
ฉันก็ได้วะไม่ต้องเป่าเสียเวลาเฮ้ย เอาแขนใส่เข้าไป โอ้โหทำไมมันมีทำนอง แมงมุม มันมุมขยับหลังคาจะเป็นสไปเดอร์แมนนะเปล่าตึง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 
ไปอยู่ติงตองก่อนเมื่อกี้หัวกระแทกกระเทือนเยอะไปหน่อยหรือเปล่า
ลืมชื่อแม่ไปแล้ว husky วิตรงนี้มันมีอะไรหุ่น
เอาแขนหุ่นไปยัดแทนไหมพี่เหรอ
แหมทำเป็นฉลาดนะไอเดียเข้าท่าไหนลองดูซิเจอเกิร์ก เจอเกย อุ้ยใส่ได้จริงด้วย husky สุดยอดหมา IQ 800 ล้าน
หมาบอกแล้ว husky อย่างเราเป็นหมาฉลาดเวอร์เวอร์ ลูกกูพี่ถึงเวลาไปหาทางออกจากที่นี่
นี่ไง husky มาเร็วบางโง่ the door is open
ว้าวมันวิ่งได้ด้วยพี่เหรอ
อันนี้ใครมาทิ้งขยะอะไรไว้ตรงนี้วะเนี่ย
เมื่อกี้หมาคุยไว้แล้วพี่
ทางขวาเป็นหน้าสตางค์อุ้ยมีเหรียญมีเหรียญด้วยเก็บเหรียญก่อน
ลูกพี่ทำไมเพลงมันดูมีเลสไน
นั่นนะเด็ก husky เขาบอกว่ามันจะมีสิ่งของบางอย่างที่ควรจะวางอยู่ตรงนี้อ่ะ
เอา husky ไปวางแทนได้บอก
แกเป็นสิ่งของไหมล่ะ
เป็นสิ่งน่ารักเจ้ย
เฮ้ย
ปิดประตูเดี๋ยวผีเข้าพี่เหรอ
ฟ้าผ่าเปี้ยง ฝนกระตกพำพำ husky นี่ห้องอะไรว้าว
ว้าวห้องส้วม
ห้องที่น่าจะมีของกินอยู่
ลูกก็ไม่มาจากกบ
กบจริงกบปลอมวะเนี่ย
ไม่รู้ว่าแต่หน้ามันเหมือนพี่ล็อกเลย อุ๊ยมาเจออะไรบางอย่างในโถส้วมพี่ล็อกมาล้วงไหมอ่ะ
แกนั่นแหละล้วงเข้าไปเลยวันนั้นจึงเห็นกินน้ำอยู่ที่โถส้วมอยู่เลยฉันเห็นนะ
อีแต่มันเจ้ากระปอก
ถ้ามาเป็นอีถ้ามาเป็นอือ
อีมันดูมีข้าวอุนจีด้วยอ่ะ
เก็บขึ้นมาแล้วข้าวมันคืออะไรอ่ะ
เอามาสะบัดใส่พี่เหรอ ว้าวพี่ล็อกดู
ว้าวรูปปั้นแมว
นี่
husky
เอาไปทำอะไร
เอาไปฟาดหน้าแกบอกจะไปรู้เหรอมาด้วยกันเนี่ยถูกจับมาพร้อมกันน่ะ
เอาเป็ดยางไปด้วยได้ปะ
เก็บไม่ได้
ลูกพี่ทำไมตรงนี้มันมีเสียง งี้ด้วย
ฉันก็ไม่รู้เข้าห้องนี้ก่อนละกันเพื่อความปลอดภัยมีโต๊ะสนุกด้วยแล้วใครมากินขนมอะไรไว้วะเนี่ย
ปิดประตู
husky ดู Netflix ได้ป่าวะ นี่อะไรวะเนี่ยวิดีโอ อะไรอะ
อะไรกล้องวงจรเปิดหรือเปล่าอะ
เปลี่ยนช่องเฮ้ยอ๋อนี่ไง husky เราต้องเอารูปปั้นไปวางตามตำแหน่งต่างๆตามรูปสภาพคลิปวิดีโอ
นี่ไงนี่มีรูปปั้นนกอีกตัวหนึ่งพี่ลองเก็บเร็วเข้า
ฉันเก็บก่อนนกไว้ตรงแจกันแดงแจกันแดงมันคุ้นๆว่ะเหมือนเพิ่งเดินผ่านมา
อุ้ยลูกคุณพี่มาเจอพายเก็บก่อนของกิน
husky ฉันเจอแล้วแจกันแดงวางรูปปั้นนกแป๊บเยอะเกย
หมอไม่สนใจพี่ลองมาหาของกินแป๊บ
แล้วก็รูปปั้นแมววางตรงไหนวะขอดูอีกทีดิรูปปั้นแมวตรงที่เป็น ดอกไม้สีเหลือง husky
หมอไม่กล้าออกไปตรงนั้นเปิดแล้วมีเสียงลมด้วยพี่เหรอ
ฉันจะเดินไปตรงนี้เลยนะเดินมาด้วยกันนะหันมาต้องเจอแกนะเข้าใจไหม husky
ใจ พี่จะมาบ้าหมูผีหมูผี
ตัวอะไรตัว หนี หนีกันแล้ว
หนอนนั่นน่ะกอยกอยฮัสกอย
ว้าว ลาก่อย husky
ปิดประตูปิดประตูใส่หมู
มันมาทางฉันแล้วมันมาหาฉันแล้ว no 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 no
ว้าวซ่า
แกรอดไหม
ปิดประตูปิดประตูซ่อนตู้
เดี๋ยวฉันไปช่วยแกเองฮัสกี้
ซ่อนหมูในตู้
ว้าวเห็นตูดหมูด้วยรูตูดหมู
ซ่อนตู้ในหมูลูกพี่มาเจอรูปปั้นในนี้ด้วย
รูปปั้นอะไรอ่ะ
รูปปั้นหมาพี่เหรอ
มันไปไหนแล้วอ่ะมันไปแล้ว husky ว้าวเรารอดแล้ว
ลูกคุณพี่หมายังไม่อยากออกไป
ออกมาก่อนเร็ว husky รูปปั้นม้ารูปปั้นม้าเอาไว้ตรงไหนนี่ไง
นี่ไงหมาต้องเอาแมวไว้ตรงนี้
เอาไอ้แมวไว้ตรงนี้แล้วเข้าอุ้ยเก็บยาก่อนเก็บ
มาเก็บไปแล้ว
แล้วเหลืออีกอันหนึ่งเป็นรูปปั้นม้าอ๋อมันอยู่ตรง
ลูกคุณพี่เดี๋ยวก่อนลูกคุณพี่หมาให้อันหนึ่ง
แตงสกิล husky รูปปั้นม้าตามมาฉันคุ้นๆอยู่ แป๊บนึงนะมันจะต้องผ่านห้องนี้ ปิดประตูอยู่เข้า
ปิดประตูใส่หมูกอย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 หมูมันคิดได้พี่เหรอ
มันมาแล้ว husky เร็วไปแล้วโก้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 
ซ่อนส้วม
ว้าว
ซ่อนส้วม
ว้าว husky ฮาเฮว้าววะ ฮาเฮ No no husky help me please husky please help me husky no help me please no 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 no
ลูกก็ไม่ตัวเย็นเหรอ
เรียบร้อยครับ
หมอไม่รู้หมาซ่อนส้วม นอนหมูมันเปิดประตูก็บอกอย่าเปิดอยู่เข้านอนจะแบนเจ็บ เอาเบลพี่ลงมาโดนโจมตี
เข้ามาในเรื่องเข้า husky
มันยืนกันประตูพี่ลงมัน body block โอโน
<laughs> บอดี้บอก
เบ
ลากก่อน
ส้วมก็ปกป้อง husky ไม่ได้ ว้าวซ่าพี่ล็อกของเรายังอยู่
ดีนะตู้เย็นแล้วของไม่หล่นหายอ่ะ husky ฉันจำได้ว่านี่ไงตรงนี้มีที่วางรูปปั้นอีกอันนึง
นี่เนี่ยรีบวิ่งมาวาง
เฮ้ยมันมีเสียงเหมือนกลไกอะไรสักอย่างหนึ่ง
เสียงหมูผีมาเปล่า
เฮ้ย มัน
โนโนหมูผีเข้ามาปิดประตูปิดประตูตีหมู
มา ลงก่อนลง ปิดตะปู ติดตะปู
ซ่อนตัวอยู่ในกองขยะ
เปิดตะปูปิดตะปูเปิดประตู
ลูกพี่เดี๋ยวหมูมันเข้ามาสวบอีกรอบเหรอคะ แดด ดีแด แล้วก็พี่ออกไปสิอ่ะ
มันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้วมาค่อยๆเดินตามมันไป
นี่น่ะปิดประตูหนีพี่เหรอ
ค่อยๆเดินตามออกมามาเร็วเข้าฮัสกี้
ลูกพี่ใครให้เล่นประตูแล้วมันหนีบมือขึ้นมาก็ร้องไห้นะ
หมาตัวไหนไม่รู้ อุ๊ยอุ๊ยมันกินข้าวอยู่ข้างใน
วิ่งไปปิดประตูใส่หน้ามันนี่เนี่ย Let's go
หนู
ลูกก็พี่ไปเปิดประตูใส่มันทำไมนี่เข้าตู้ดีกว่าพี่เหรอ
หนูหลบหลบจุกฮัสกี้นี่ไงตรงนี้มันมีประตูเปิดโอ้ฉันเจอแล้วเจอจุนแจเจ็บกุญแจแล้วโดดหนีหมู
หมาไม่รู้มาซ่อนตู้
บอกเราด้วยบอกเราด้วย
ลูกพี่มาซ่อนในตู้เร็วเข้า
รอแล้วนี่ไงฮัสกี้ฉันได้กุญแจมาไม่รู้มันใช้เปิดอะไรกินยาแป๊บ
ลูกพี่หมาไม่รู้มาซ่อนตู้
นี่ไงใช่ปะวะดอกนี้หรือเปล่า ไม่เห็นได้เลยเอาได้วะโอ้ yes baby ฮัสกี้มาแล้ว
โกย
ไป
ลาก่อยไอหมูผี
ว้าวตรงนี้มีปอสระอื่นฮัสกี้
อุ้ยพี่ล็อกหมาไม่สนใจปอสระอือหมาสนใจขนมปัง
มีโทรศัพท์ด้วยโทรเรียกนายวันๆเร็วเข้า
อุ้ยลูกพี่มีตู้กดขนมด้วยแต่หมาไม่มีเหรียญเลย
มันต้องใช้กี่เหรียญนะ
นี่ไงมีเหรียญหนึ่งเหรียญตรงนี้
หยอดอะไรได้ไหมอ่ะ
ลูกพี่มันหยอดกระสุนปืนได้ลูกพี่มาหยิบหยอดเร็วเข้า
มันใช้2เหรียญมันไม่พอไง
ก็เดี๋ยวหมาช่วยหาเหรียญอีก
เอาตอนนี้มี1เหรียญว่ะฮัสกี้
มาสำรวจหน่อยมีอะไรบ้าง
ฉันมี2เหรียญแล้วฮัสกี้หยอดกันตรงนี้เลยแล้วกัน
ลูกพี่หมามีปฐมพยาบาลเต็มไปหมด
ฉันจะหยอดแล้วนะฮัสกี้
มีรูปของพี่ชายโรคจิตคนนั้นด้วยอ่ะพี่เหรอ
2เหรียญนี่หยอดมาแล้วฮัสกี้ ว้าวได้ตะตุนด้วยสุดยอด
ลูกพี่เราไปสำรวจฝั่งนู้นจะเจอตัวอะไรบ่
มาฉันได้ลูกกระตุนแล้วตรงนี้เป็นไงทางมีอะไรให้สำรวจนะ
เจอแต่รูปพี่ชายน่ากลัวน่ากลัวคนนั้น
ตัวนี้เป็นประตูแมงมุมแต่มันล็อกอยู่ฮัสกี้ไปทางอื่นดีกว่า
ลูกพี่ดำลูกพี่มีปืนลูกพี่มีปอสระอือหนอลูกพี่ต้องปกป้องฮัสกี้
งั้นแกเอาไปไหมล่ะ
ไม่เอาหมามีพาย
มีอยู่15นัดทั่วจะทำอะไรได้วะเนี่ยอุ๊ยนี่ไงเหรียญเหรียญเหรียญเก็บได้อีก1อันว้าวทางตัน
ลูกพี่ในนี่ในนี่
เยอะเกิกอุ๊ยมีใครสั่งพิซซ่าด้วยฮัสกี้กินพิซซ่ากันดีกว่า
ลูกพี่นั่นไงมันกระสุนน่ะ
เก็บละเก็บละ นี่อะไรอะ
เก้าอี้มันเกะกะเน้นเน้นเน้นทะเลาะกับเก้าอี้
Someone's taking the hat from talk มีคนเอาเข็มนาฬิกาออกไปวะฮัสกี้แล้วไงวะ
เราต้องไปหาเข็มนาฬิกาเหรอ
ในตู้เย็นจะมีของกินนะเปล่าวะ
ลูกพี่ในกระทะมีกระสุนน่ะ
ในกระสุนมีกระทะจัดไปหยิบก่อนแล้ว เฮ้ยตู้เย็น
มันเปิดได้อยู่ว้าวมีหนูตายอยู่ในตู้เย็นด้วยพี่เหรอ
เก็บเสลียนก่อน แล้วนี่อะไรวะเนี่ยอุ๊ยเนื้อเน่าฮัสกี้โอ้โหมีแต่ของเน่าๆเต็มตู้เย็นไปหมดเลย
ลูกพี่มันมีโพสอิทมันมีโน้ต
อ่านสิจ๊ะ
หน้าที่ลูกพี่
โถถัง บ่าย 2:35 ปลอเข็มชั่วโมงติดอยู่ที่เลข10คืออะไรวะ
เข็มชั่วโมงติดอยู่ที่เลข10คืออะไร
จะไปรู้เหรอสกี้เดินตามมาเร็วเข้าฉันรู้สึกไม่ค่อยปลอดภัยหันไปต้องเจอแกนะ เดินตามมาเร็ว
พี่ไปก่อนเลยแล้วพี่มีปอสระอือเนาะ ว้าวซ่า
ตัวอะไรอะ ทำเสียงมอมอด้วยแต่ขาเป็นคน
หน้ามันเหมือนพี่เหรอ
หน้าวัวแต่ตัวเป็นคนคืออะไรวะ หลอนมากเลย
ลูกพี่เอาเข้าไปในนั้นเหรอ
มันไม่มีทางให้ไปแล้วประตูนี้มันออกได้ไหม โอ้โหมันล็อกจากข้างนอกก็ต้องทางนี้แหละ
โหนนองงั้นลูกพี่ก็ต้องกำจัดมัน
เฮ้ยจุ๊บ เฮ้ย freeze FBI
ปิดประตู
ปิดประตูก่อนแล้วอุ๊ยกระตุนเก็บก่อนเฮ้ยตกใจ
นี่อะไรคัตเตอร์พี่หรอ
คัตเตอร์ว่ะ
เอาไปทำอะไรอะคัตเตอร์
คัตเตอร์ก็ต้องไว้ตัดกระดาษไง husky แกลองหาที่ตัดดูดิเนี่ยมันมีกล่องพัสดุอยู่ตั้ง2กล่องเนี่ย
อุ้ยนี่ไงมันเปิดได้พี่ล็อกว้าวนักแกะกล่องในตำนาน
ว้าวเก็บยาก่อนเลยอ๋อนี่มีกล่องนึง husky
นี่ไงพี่ล็อกมาเจอเข็มนาฬิกา
ว้าวจัดไป อ้าวใครเก็บอะ
ลูกพี่เก็บ
ฉันเก็บอ่ะ
ใช่แล้วลูกพี่ก็เอาไปติดด้วยหมาจะเป็นแผนกอยู่ปลอดภัยพี่ล็อกไปเป็นตัวหน่วยกล้าตาย
นาฬิกาไปทางไหนวะ husky
ลูกพี่กล่องนี้เปิดไม่ได้
อ๋อกล่องนี้มันเป็นแบบอ๋อมันเป็นกล่องแข็งว่ะใช้คัตเตอร์ไปไม่ได้
เราต้องย้อนกลับไปห้องเมื่อกี้ไปใส่เข็มนาฬิกาพี่
เอาเข็มนาฬิกาไปใส่ก่อน
ลูกพี่ทำไมหมาดูรู้สึกไม่ค่อยปลอดภัยเลยทุกคนดูดิพี่ล็อกมีปอสระอือนอหมามีแค่คัตเตอร์ง่อยๆ
สลับกันไหมล่ะแล้วแกเป็นคนยิงนะ
ไม่เอาหมาอยู่กับคัตเตอร์ก็ได้แล้วเราต้องหมุนเข็มนาฬิกาไปไหนอะพี่เหรอ
husky เข็มนาฬิกาไม่อยู่ในกระเป๋าฉันว่ะของแกกระเป๋าแกมีป่าวะ
ไม่มี
อับ
คือ
บอกเขาไปสิหมาโง่บอกคุณผู้ชมดมดูไปว่าเกิดอะไรขึ้นกับเรา
เข็มมันหายเกมมันบั๊กเลยต้องเล่นใหม่หมดเลยทุกคน
นี่ไงที่มาของคำว่างมเข็มในมหาสมุทร
แต่นี่เราได้มาแล้วนี่เลยมาใส่
แป๊บนึงนะ husky มันอาจจะต้องมี puzzle บางอย่างฉันจำได้ว่าตรงนี้มันมีบอกเวลาอยู่
นี่ไงหมาหมุนมั่วซั่วตัวเหลงหมดแล้วพี่เหรอ
12:35 husky แกต้องหมุนเข็มนาฬิกาไปที่ 2:35 นาที
14:35 สิพี่เหรอ
10 14 14
เข็มมันค้างก็จะหมุนยังไง
เข็มมันจะไปค้างที่ 10 โมงเพราะฉะนั้นแกต้องกะให้ดี
โอ้ว้าว งั้นนี่เอาเปล่าไหนลองดูหน่อย บ่าย 2:35 เข็มสั้นต้องชี้ที่ อ้าว ยังไม่ได้ เฮ้ยมารู้แล้วต้องถางอีกนิดนึงพี่
เข็มสั้นชี้เลข2ส่วนเข็มยาวชี้ที่เลข7
นี่เลยคราวนี้ได้แน่นอน
โอ้ว้าวสุดยอด
เรียกหมาว่า husky IQ 800นี่เลยกุญแจ
กุญแจอะไรอ่ะ
เขาบอกว่ากุญแจห้องซักรีดพี่เหรอ
ว่าห้องซักรีดมันอ๋อไอห้องที่เราเพิ่งมาเมื่อกี้แบบว่ามันไปทางไหนวะ
มันก็ไม่รู้แล้วพี่ล็อกอยู่ไหน
นี่เดินตามผู้ใหญ่มาเร็ว
ลูกพี่จะทิ้งหมาอยู่คนเดียวหมอมีแค่คัตเตอร์ง่อยๆหนึ่งอันในการปกป้องตัวเอง
มาเร็ว husky เดินตามฉันมาฉันจำได้ว่ามันอยู่ตรงนี้
ไหน
นี่ไงห้องซักรีด
เอามันก็เปิดได้อยู่แล้วนี่นะพี่
ก็หมายถึงประตูนี้เปล่านี่ไง
ว้าวจริงด้วยนินเนี่ยไข
เข้าได้เปล่าสุดยอดอาจารย์
กูจะไม่ได้ตกใจ
เฮ้ยโทษทีเพื่อน ฉันนึกว่าแกเป็นไอ้สองพี่น้องบ้านนั่นน่ะ นี่นายไม่เข้าใจหรอกว่าการได้เห็นคนอื่นที่ไม่พยายามจะฆ่าฉันมันเป็นยังไง ฟังนะพอดีเราลงเรือลำเดียวกันแล้วอ่ะเรามีเวลาไม่มากเราต้องหนีออกจากที่นี่
ลูกคุณพี่เราเชื่อใจพี่ชายเขาได้หรือเปล่า
ทางนั้นน่ะทางสวน น่าจะเป็นทางที่ดีที่สุด มันถูกล็อกเอาไว้อ่ะ แต่น่าจะมีประตูอยู่ ฉันเห็นไอ้พี่น้องสองคนนั้นมาถือกุญแจอยู่ แกน่าจะเชื่อใจกันมากกว่านี้หน่อยนะ แกไม่ใช่คนที่ไปตามจับหมูนี่ แล้วแกเจอไอ้นั่นยังวะไอ้งั่งที่มันใส่หมวกแดงๆอ่ะ มันหนีไปได้ ฉันเห็นคนไปยุ่งกับตรงนาฬิกาแล้วมันน่าจะหนีออกมาได้ละ แต่ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวพวกมันก็โผล่มา
No no พี่ชายเขาโดนตัดแขนเลยอ่ะ
โบกมือให้เราอีก husky พี่ชายก็เป็นเดทไปแล้วอ่ะ
No no พี่ชายเขาพยายามจะขโมยกุญแจพี่หรอก
มาดิมาพร้อมยิง
พร้อมเอาคัตเตอร์จิ้มตูด
<laughs> ไปทางไหนต่อปะ
แล้วก็มีประตูเขียวออกไม่ได้
มันล็อกอะว้าว husky แกดูหลังหน้าต่างนี่สิ
อะไรอุ๊ยกล่องเปิดได้พี่ล็อกเจออะไรอ่ะ
First aid เก็บก่อน ยาเขียว ยาธาตุน้ำเขียว
เจอนี่อะไรกุญแจพี่ล็อกได้ไง
เอามือล้วงก็ไปหยิบสิ
ไม่เอาเดี๋ยวโดนสวมเหมือนไอ้คนเมื่อกี้
สำรวจห้องนี้ก่อนมีอะไรเปล่าวะมันเพิ่ง
ปิดประตูเดี๋ยวปีศาจเข้า
ไม่เห็นมีของเลย husky หมาโง่เปิดทำไมเสียงดัง
ก็มาอยากรู้อยากลอง
ไอ้นี่กดมั่วนะเนี่ย
เนี่ยตรงนี้เลยพี่ล็อกช็อตเด็ดกีฬามันเกิดขึ้นตรงนี้เลยอะ
และมือพี่ชายคนนั้นหายไปไหนแล้วอ่ะ
หมาก็ไม่รู้
husky มาเร็วเข้าฉันกลัว
ลูกพี่หมาใจเต้นตึกตัก
husky จักรแล้เปียกไปหมดแล้วเนี่ยเฮ้ย ว้าวเข้าไม่ได้
หมอมีจุดใจอัดโอ้ยมีปลากระโห้ติดกำแพงด้วยพี่ล็อกหมากลัว
มันจะต้องห้องนี้แล้วล่ะ husky ที่เราจะ มังว่าขาใครอ่ะ ขาใครอ่ะ
ลูกพี่ไปก่อนเลย
คุยกันแล้วเหรอ
ใช่ ปิดตูใส่ด้วย
มันไอ้บ้าเปิดประตูเปิดประตูไปทำไม
ตัวอะไรอ่ะพี่เหรอ
ตัวอะไรไม่รู้รู้แต่ว่าได้เวลาสู้กับ
No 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 กอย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  ลูกกูพี่ตัวอะไรอะน่าเกลียดน่ากลัวหนาเหมือนพี่ล็อกเลย
หัวเป็นวัวแต่ตัวเป็นคน ตัวอะไรวะ
นี่นึกเหยียบมัน
เข้าประตูไม่ได้อีกบางประตูอย่าบอกนี้
ทุกคนมันหน้าตาน่ากลัวมาก
นี่ไง husky ประตูแมงมุมเอ้ยกุญแจแมงมุม
ลูกกูพี่มันคือปีศาจที่ไอ้สองพี่น้องติงตองนั้นมันสร้างขึ้นมา
ชัดเจนแจ่มแจ้ง husky มีกล่องด้วย กล่องพัสดุเปิดได้ไหม
ไหนหมอเปิดให้ ไม่เห็นมีอะไรเลย
ฮัสกี้
ว้าวซ่าเกลือพี่เหรอ
ไม่มีอะไรเลยมีจดหมายที่บอกถึงว่ามีคนโดนจับมาแล้ว เอาเป็นโดนทดลองอะ
เอาเป็นโดนทดลองคืออะไร
โดนจับมาทดลองพูดผิด
ลูกพี่กลัวจะสมองกลับหมดแล้วเหรอ
ประตูกระแทกหัวนิดหน่อย
ลูกก็ไม่ใจเต้นตึกตั้งอีกแล้ว
ตึกตักอะตึกตักกินยาแป๊บนึง
พี่ลองมาหลงทิศแล้วต้องไปทางไหน
ประตูแมงมุม
อาจจะ ตกใจ
ประตูแมงมุมอ๋อฉันจำได้แล้ว husky เดินตามพี่มาเร็วเข้า
ลูกพี่รอมาด้วยมากลัว
เนี่ยทางเนี้ยบอกเลยว่าไม่ใช่
ว้าวเขายืนรอเลยอะพี่
sniper ใส่เท่าไหร่2 3 4อุ้ยอุ้ย
โนนมันมาทางนี้แล้วพี่หรอก
มันหอนด้วยหอนเหมือนวัวผสมม้า อุ้ยอีกแล้ว
โนน
นี่แน่เป็นวัวก็กินตะกั่วไปซะ
เอาเบอร์กระเด็นไปเลยพี่หรอก โอ้พี่วัวที่น่าสงสาร
พูดใหม่เดี๋ยว
พี่วัวที่น่าสมน้ำหน้านี่เน่นนี่เน่นนี่เน่นนี่เน่
เดี๋ยวคราวหน้าฉันปล่อยแกจัดการแล้วกันนะ
ก็หมาสงสารที่เขาโดนเอามารวมร่างแบบนี้ไงพี่เหรอ
ก็จริงนะไม่ควรมีใครจะต้องถูกนำมาทำแบบนี้เลย
ก็เป็นวัวน้อยกอยใจออกจะน่ารัก
มันมีเสียงอะ เสียง
ลูกไม่มาดันโต๊ะได้อะ
ก็ดันดิ เฮ้ยดันได้จริงด้วยว่ะ เฮ้ยเสียงหมอมอมาจากไหนอะ โอ้โห โอ้โห
ว้าวหมอมอกอยหมอมอ
ดัชมิลโหนดัชมิล
ว้าวมันมาหา husky แล้วพี่หรอก
หนองโพนมโคแท้ๆ
ลูกก็พี่หมาล่อให้อยู่หมากำลังตูมตูมตา
เรียบร้อย husky หอดสะพายหายสะห่วง
เจ
เกือบโดนจ้วงไปหนึ่งที
แล้วไหนประตูแมงมุมอะ
อ้าวสมองกลับเลอะเลือนลืมไปหมดแล้วนี่ไง husky ฉันจำได้มันอยู่ตรงนี้สุดยอดไปเลย
ลูกพี่มายากดหนม
ฉันมีเหรียญเดียวอะแกมีเหรียญไหม
ไม่มี
อดไม่มีก็อด
นี่ไงประตูแมงสมุมตูดป่องเนี่ยพี่เหรอ
husky เปิดแล้วเข้าเปิดแล้วเข้า
มองไม่มีกุญแจ
อ้าว อุ้ยกุญแจอยู่ที่ฉันนี่ว่ะ
ตกใจหมดเลยคิดว่ากุญแจหายอีกพี่ล็อกเริ่มเล่นใหม่นี่มาร้องไห้แล้วนะพี่เหรอ
ร้องไห้เป็นภาษาเยอรมันเลยแหละ
ลูกพี่ไปก่อนเลย
เจ๊เกิ๊กได้แล้ว เช็คทางขวาแป๊บอุ๊ยเก็บตัวตุ่นก่อนฮึบ
ลูกกูพี่ตรงนั้นมันมีทางไปนะพี่เหรอ
ตรงนี้ก็มีทางไปแต่ว่ามัน อ๋อเขาไม่ตื่นวะเขาตื่นแล้ว
เดี๋ยว ว้าวซ่า
อย่าวิ่ง มา
No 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 no
อ๋อ เจ็บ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 หน่อยแน่ โอ้ยโอ้โหมันอึดด้วย husky ทำไมมันอึดวะเนี่ยโอ้โหกินตะกั่วไป5 เม็ดยังไม่เป็นไรเลย
ว้าวพี่ล็อกอย่ามาทางนี้เด็ดขาด
ทำไมอ่ะ
มีคนนอนรอพี่ล็อกอยู่
กินยาแป๊บ
หรือพี่ล็อกอยากจะเซฮายทักทายกับเขา
ไหนมาเซฮายทักทายกับมันหน่อยเด้ไหนๆก็ต้องเจออยู่แล้วจะเจอให้มันหมดเรื่องไปเลยแล้วกันนะ ไหนว่าไงสิ
จะเอฮัลโหลเซฮาย
โอ้โห ไปหาหมอฟันบ้างนะฟันยืดฟันยาวเหลือเกิน
โก ย เข้าไม่ได้โกย พี่ชายวัวอย่ารังแก husky เลยอะ
ทำไมมันอึดจังวะ husky ทำไมไม่เอาคัตเตอร์จิ้มตูดมัน
พี่เราเขาเล่นท่าโยคะ
อุ้ยเจอ1เหรียญเอาเก็บสิรออะไรล่ะ
ในนี่มีอะไรปิ๊บปุ๊บปิ๊บปุ๊บคืออะไร
husky มีกล่องมันมีกล่องอยู่ตรงนี้
มาแล้วแผนกเปิดกล่องพัสดุมาแล้วครับล็อกพิกพี่ล็อก
เอาไปทำอะไร lockpick
เอาไว้งัดเปิดไงพี่ล็อก
อ๋อไม่ใช่เล่นกีตาร์อะไรเงี้ยเหรอ
นั่นมันปิดแล้วก็พี่มาได้ยินเสียงหึงอ่ะมันอยู่แถวนี้พี่ล็อกปิดประตู
อุ้ยมีเสียงหมอมอ ไม่เห็นมีเลย husky มั่วเปล่า
ลูกพี่เสียงมันอยู่ไกลหมา
husky ฉันเจอห้องอะไรไม่รู้ว่ะ
ลูกพี่มันอยู่ข้างนอก
งั้นขอเคลียร์ทางก่อนโอ้โหบานโอ้โห
ว้าวซ่า
โนโน
เอาปิดประตูผิดด้านพี่หรอก
วัด โดนอีกแล้วโดนอีกแล้วกูโดนอยู่คนเดียว
เฮ้อ ลูกพี่มาช่วยแทงให้เอง นินน่ะหมาล่อให้
ยังไม่รู้อีกเหรอ โอ้โคตรอึดฮัสกี้
ลูกพี่ข้างหลังลูกพี่ข้างหลังมีอีกตัว
โอ้ยละกัน
ปิดประตูใส่มันนินเน่ มันมาแล้วพี่
ล่อมันออกมาล่อมันออกมาตรงนี้มันแคบยิงยาก
ล่อมันออกมาหมาเจ็บ ลูกพี่มาโดนสวบฮับเบ อเบ
อย่าบอกนะ อะเบ
ตุยสิเย
เตเย่
กลับมาใหม่ที่เก่าเวลาเดิม
เกือบจะกลับแต่หลับจนได้
หลับหลายรอบเลยล่ะพี่หรอก
ว้าวนี่อะไรอ่ะ ยิง ปุ๊บ วิเหมือนเป็นเกม husky มินิเกมยิง
มันหัวเราะเยาะด้วย
หน่อยแน่ยิง เอ้ย
มันหัวเราะที่เราตุยเย่แบบบุฟเฟ่พี่เหรอ
ยิงเอานี่ไงครบแล้ว ว้าวฉันชนะ
ปิดตู้อุ๊ยในนั้นดูมีอะไรนะพี่เหรอ
แล้วก็จะปิดประตูหาอะไรล่ะ
ก็มาโกผีเขาลูกพี่มาเก็บได้เลยก็ไม่รู้แก้วน้ำขวดน้ำพี่เหรอ
เอาไว้ทำอะไรอ่ะ husky ตรงนี้มีกล่องแกมี lockpick ไหม
นี่ไงอยู่ในมืออัสกี้
ว้าวตาตุนสุดยอดไปเลย husky ตรงนี้ก็มีกล่องนึงเปิดแล้วข้าว husky
หมอมีอะไรบอกมันใช้ได้ทีเดียวแล้วก็หายไปแล้ว
ตอนนี้เป็นกล่องพัสดุนะ
เอากล่องพัสดุต้องใช้คัตเตอร์พี่ลองไปอ่านจอมอตรงนั้นเร็วเข้า
จอมอตรงไหนวะ
บนโต๊ะพี่ลอง อย่าติดต่อ
The wall are alive can you hear โอ้เขาบอกว่ากำแพงนั้นมีชีวิตมันเป็นอะไรที่แบบว่าน่ากลัวมากเลยหลอนมาเนี่ย
ลูกพี่มันมีโครงกระดูกอยู่ตรงนี้ด้วยนะกู
นั่นมันกระดูกพันบรรพบุรุษแกเปล่าวะ
เฮ้ยไม่ใช่ของเราจะต้องแบบมีความหล่อเท่กว่านั้น ลูกพี่ตรงนี้คืออะไรน่าจะน่ากลัวลูกพี่ไปก่อนเร็วเข้าลูกพี่นอสระอำนำ
นอจะละอำเจ้ากระเดย
อุ๊ยแกะกล่องพัสดุแป๊บพี่ล็อกลูกพี่กินพายเปล่ามาเก็บเร็วเข้า
จึ๊บ มาขอกินพายก่อนหนึ่งชิ้นอ๋อสดชื่น
ลูกพี่หมาเก็บขวดอะไรได้เยอะแยะแล้วไปทำไรไปป๋าพี่ล็อกเลย
นี่ไงมันมีกุญแจ workshop key แกก็ไม่เตือนฉันเลยเนี่ย
หมาไม่เห็นด้วยซ้ำพี่ล็อกหมาตาถั่ว
โทรทางนี้นี่กุญแจฉันเก็บได้เอาไว้เปิดห้องไหนวะห้องนี้เหรอ
ห้องนั้นหรือเปล่า
เปิดได้ป่าวะตรงเนี้ยอ้าวเปิดได้สุดยอดไปเลย ทางสลัด
ว้าวซ่า
ตะตุนปืนอีกหนึ่งกล่อง หนึ่งกล่องมีอยู่ประมาณ3นัดถ้วนขอบใจ
แล้วเราต้องไปไหนอะพี่
ฉันจะรู้ไหมล่ะอันนี้คืออะไร husky นาฬิกาซ้ายกดได้ด้วยกดแล้วเป็นไงต่อ โอ้ว้าว husky ข้างในมันมีประตูกล
แล้วเราจะไปไงเราต้องเดินกลับไปทางเดิมเหรอพี่เหรอ
งั้นแกก่อนเลยแกไปยืนจ่อตรงประตูนั่นก่อนเลยเดี๋ยวฉันเปิดให้แล้วฉันรีบวิ่งไปไม่รู้จะทันป่ะนะ
ไหนมา
ที่อย่างนี้ไปก่อนรีบไปเลย <laughs> ดุกดิกดุกดิกเลยนะ husky
เรื่องกอยขอให้บอก husky
เปลี่ยนชื่อเป็นฮัสโกยไหมแก
มันอยู่ทางไหนนะพี่เหรอ
ทางขวาทางขวาไม่ใช่ <laughs> เดินกลับมาก่อนนั่นแหละตรงนั้นแหละหันขวาไป
หันขวา
นั่นมันซ้าย
อ๋อนี่ไงประตูกลว้าวนี่ไงพี่ล็อกมาเร็วเข้า
ไปแล้วเข้า husky เราด้วย
ลูกพี่ใส่ตีนหมาสับตีน husky มาเร็วเข้า
ฮัสโกยเจ้านายฮัสโกย
ลูกพี่เร็วเข้า
ฮัสโกยถึงแล้ว
แล้วหมาอยู่ที่นี่คนเดียว
โชคดีนะ husky ฉันกำลังรีบไปแป๊บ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 
ลูกพี่รีบมาเร็วเข้ามากลัว
มันวิ่งเร็วได้แค่นี้อ่ะ
ลูกพี่เร็วกว่านี้อีก
หายปะโอ้ยูเซนโบยังต้องร้องขอชีวิตวิ่งแบบนี้
ลูกพี่ต้องวิ่งเหมือนเวลาเราไปแย่งของเซลล์พี่ล็อกเนี่ยมันเหลืออันสุดท้ายแล้วลูกพี่ต้องรีบวิ่งมาเร็วเข้า
วิ่ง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 ไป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 ทันไหมเนี่ยทันไหมเฮ้ยจะโอ้โหหนีบตูดเลยเนี่ย
ในจอหมาพี่ล็อกโดนประตูหนีบไปแล้วนะ
ทะลุมาได้ก็ยังดี ทาง
ลูกพี่เราไปทางไหนดีมันมีหลายทางเอ้ยมีประตูตะขาบด้วยพี่ล็อกมากลัว
ขวาร้ายซ้ายดีไปทางซ้ายก่อนแล้วกัน husky นี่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 มาเร็วเข้า เฮ้ยมีตะปูแกไปก่อนไหม
นี่มันห้องอะไร
อะไรอ่ะ เฮ้ยมีทีสวีด้วย husky
ลูกพี่ไปตู้กดขนมโอ๊ยจะมา
โอ้ขอบคุณพระเจ้าที่สิ่งนี้มันยังทำงานอยู่เพื่อนฉันติดอยู่ใต้ดินน่ะแกต้องมาช่วยฉันนะเว้ย ฉันหนีมาได้แต่ว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างอยู่กับฉันด้วย นายมีกุญแจใช่ไหมนายต้องมาช่วยฉันนะเร็วเข้าฉันเหลือเวลาไม่มากแล้ว โอ้ไม่เราก็คุยกันแล้วหรอก
โนพี่ชายนอกจากจะเสียแขนไปแล้วดูท่าจะโดนสวบไปด้วยพี่เหรอ
เสียแขนขนาดนั้นยังรอดอยู่ได้ไงวะ husky
เขาแขวแก้วไงพี่เหรอ
ฟาร์มของโอ้ของเพียบเลย
ลูกพี่ชายคนนี้อยู่ทุกที่เลยเนาะ
นั่นแหละเด็กเขาชื่ออะไรนะบับบ้าบับบี้จิมมี่แจ็คสัน
ก็ แจ็คมี่
แจ็คมี่สุดยอดไปเลยเป็นอะไรกับแจ็คหมา
เฮ้อลูกพี่มาหลงทิศแล้วเราต้องไปทางไหน
มาด้วยกันเลิกถามฉันได้แล้ว husky จะไม่ได้เป็น GPS นะเว้ย
เขาบอกว่าให้เราลงไปช่วยเขาที่ห้องตะ
หมาโง่นั่นอะไรอ่ะ
โดนนี่มันมือของพี่ชายคนนั้นน่ะ ทำไมเขามีนิ้วแค่4
มือ
นิ้ว
เปิดได้ด้วยอย่างนี้มันต้องลงไปแล้วอย่าบอกนะว่าไอ้พี่ชายคนนั้นติดอยู่ข้างล่าง
หมาพร้อมแล้วพร้อมกับคัตเตอร์อันน้อยของหมาพี่
งั้นแกไปก่อนเลย
ไม่เอาพี่เข้าไปก่อนเลย
ไปเดินมาพร้อมกันหันมาต้องเห็นแกนะเดินถอยหลังด้วย
ไปช่วยพี่ชายคนนั้นกันโน บาย นี่มันกับปีดักนี่นะ นั่นแหละฮะทุกคน chapter ต่อไปมันจะเป็นยังไงเราจะเอาชีวิตรอดกลับมาได้ไหมหรือว่าเราจะโดนจับไปทำเป็นครึ่งคนครึ่งสัตว์เหมือนกับไอ้น้องวัวกับน้องหมูตัวนั้นน่ะถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หมาและก็ลูกพี่ด้วยลิงก์ map อยู่ในคำบรรยายใต้คลิปเหมือนเดิม bye bye